ชื่อคุณครูสิริวรรณ โพธิสาขา สังกัดกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ความน่ารักของนักเรียนการตั้งใจเรียนนะคะลูกนะคะแล้วก็ช่วยเหลือโรงเรียนไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมต่างๆนะที่โรงเรียนขอความร่วมมือนักเรียนจะช่วยเหลืออย่างดีแล้วก็ตั้งใจเรียนสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนทุกๆด้าน อ๋อคุณครูก็จะดูแลบ้านนะคะปลูกต้นไม้เพราะว่าคุณครูเป็นครูวิทยาศาสตร์นะคะจะได้เพลิดเพลินนะคะผ่อนคลายหลังเกษียณค่ะครูก็อยากจะฝากนะ มีข้อคิดนะคะสำหรับนักเรียนนะคะก็คือว่าอยากให้นักเรียนทุกคนประสบความสำเร็จนะคะในชีวิตมีอนาคตที่ดีนะเราต้องมีความใฝ่ฝันใฝ่รู้เพราะว่าการที่คนเรามีความใฝ่ฝันนี่มันจะเป็นพลังขับเคลื่อนชีวิตทุกวันนี้นะคะการเรียนรู้ของเรานี่ไม่จำเป็นต้องเรียนรู้กับคุณครูเรามีโลกอินเทอร์เน็ตที่จะเรียนรู้ได้ประสบการณ์ก็จะเป็นครูสอนเราได้ประสบการณ์ต่างๆเราก็เลือกว่าสิ่งไหนดีสิ่งไหนไม่ดีเราถนัดอ่านถนัดเขียนนะยังไงเราก็สามารถที่จะเลือกเองได้ทุกวันนี้จ้ะ